เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบครับแล้วก็หาสาเหตุ เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ ดูภาพในพื้นที่เกิดเหตุนะฮะ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองกันทรลักษ์อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็พยายามที่จะฉีดน้ำควบคุมเพลิงที่ลุกไหม้อาคารเรียนโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ อยู่ที่ถนนดำรงสถิตตำบลน้ำอ้อมก็เป็นอาคารไม้2ชั้น เปลวเพลิงอย่างที่เห็นในภาพนะฮะคุณผู้ชมฮะลุกไหม้อาคารอย่างรวดเร็วนะครับมาดูภาพอีกมุมหนึ่ง คือเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องใช้เวลานานกว่า2ชั่วโมงครับจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ จากการสอบถามครูที่เห็นเหตุการณ์นะครับก็บอกว่าขณะเกิดเหตุนะฮะเห็นเปลวไฟครับลุกไหม้มาจากอาคารเรียนชั้นหนึ่งก่อนที่จะลุกลามครับไปที่ชั้น2อย่างรวดเร็ว จึงแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่มาควบคุมเพลิง ด้านนายสมยศภูสิงห์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์บอกว่าอาคารเรียนที่ถูกไฟไหม้เป็นอาคารเก็บสื่อการเรียนการสอน แล้วก็มีการเก็บอุปกรณ์นะครับเครื่องครัวของโรงเรียน อยู่ระหว่างการปรับปรุงให้เป็นชั้นเรียนของชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับในภาคเรียนที่จะถึงนี้ ก่อนที่จะถูกเพลิงไหม้ จึงเตรียมโรงยิมแล้วก็อาคารอเนกประสงค์เนี่ยเป็นอาคารเรียนชั่วคราวแทนในช่วงเปิดเทอมนี่นะฮะ
ตอนนี้ก็ยังต้องมีการตรวจสอบสาเหตุกันเชิงลึกอะค่ะแต่ว่าเบื้องต้นคาดการณ์ว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบ เพื่อหาสาเหตุเพลิงไหม้อีกครั้งหนึ่งนะคะ